สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมพบกัน ตอนกลางคืนนะครับ วันนี้พามาที่บ่อเลี้ยงปูนานะครับ พามา ให้อาหารปูนานะครับ วันนี้ พาเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับ มา ดูที่บ่อเลี้ยงปูนานะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ เรามาให้อาหารกันนะครับ วันนี้ ก็เป็น อาหารปลาดุกนะครับ เม็ดปลาดุกแล้วก็ผสมอาหารลูกอ๊อดนะครับ เป็นอาหารไฮเกรดนะอาหารพวกลูกอ๊อดอาหารปลาเล็กนะครับ ซึ่งโปรตีนก็จะเยอะนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีทักทาย ตอนค่ำคืนนะครับ วันนี้ ก็มากลางคืนอีกเหมือนเดิมนะครับ กลางวันก็ไม่ค่อยได้เจอกันเนาะ เพราะว่า อยากเห็นปูก็ต้อง กลางคืนแหละเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าปูมันออกมาหากินนะครับ เนี่ยครับ มาให้อาหารกันนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ อาหารก็เนี่ยครับเม็ดปลาดุก นะครับ เบอร์กลางนะครับ ขนาดกลางแล้วก็ผสมกับ อาหารไฮเกรดนะครับ โปรตีน 40% นะครับ ให้กินร่วมกันนะครับ มายืนรออาหารนะครับ ตอนนี้ หิวหิว ใส่จะหิวครับ มีตัวที่จะลอกคราบด้วยนะครับ ตัวไหนจะลอกคราบนี่ครับท่านผู้ชม นี่ ตัวที่ลอกคราบนะครับ ให้อาหารปูนะครับ เปิดสปริงเกอร์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพื่อกระตุ้นให้ปูออกมาหาอาหารนะครับ แล้วก็ ปูจะได้ ร่าเริง ปูก็จะได้กินอาหารเยอะขึ้น แล้วก็มีการลอกคราบ มีการผสมพันธุ์นะครับ ความสุขของคนเลี้ยงปูนะครับ ก็ต้องกลางคืนนี่แหละครับ ช่วงให้อาหารนะครับ ปูก็จะออกมานะครับ โดนเข้าไปเนี่ยคอผักตบ เพราะว่ามันหลบอยู่ในนี้ก็เยอะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะคัดแยกลูกปูนะครับบ่อนี้นะครับ แล้วก็จะทำการล้างนะครับล้าง เพื่อคัดแยกลูกปูนะครับที่มันคลอดเองในนี้นะครับ เอาไปลงบ่อดินนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามดูนะครับ เราจะล้างบ่อปู บ่อดินกึ่งปูนนะครับ ไหนครับปู กินอาหารครับ โยนลงน้ำเลยนะครับ จะได้ลงมากินอาหารในน้ำนี่แหละครับ ดูบ่อถัดไปนะครับ กินไป รุ่นลูกในนี้ก็เยอะนะครับเดี๋ยวจะทำการคัดแยกพรุ่งนี้หมดเลยนะครับ จะทำการล้างบ่อทั้งหมด 6 7 8 บ่อนะครับเพื่อที่จะแยกลูกปูออกมาหมดเลยนะครับ จะเอาไปลงบ่อดินให้หมดนะครับท่านผู้ชม พรุ่งนี้คอยติดตามนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับก็ให้อาหารมาเกือบหมดบ่อแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการจับ คัดแยกนะครับ ลูกปูนะครับที่อยู่ในบ่อนะครับ เพื่อคัดแยกออกไปลงบ่อดินนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ราตรีนะสวัสดีนะครับฝนน่าจะตกแล้วนะครับ ฟ้าเริ่มร้องเริ่มแลบแล้วนะครับ เดี๋ยว เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจ นะครับ ให้สวนครูตับด้วยนะครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ